กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็ได้มีโอกาสพาท่านผู้ชมมาชมบ้านน็อคดาวน์บ้านไม้เก่าลุงหารนะครับ บ้านเป็นบ้านทรงเตี้ยนะครับ ทรงเตี้ยเนาะ สิสวยงามรูปแบบ แบบใดมาชมไปพร้อมๆกันเนาะครับ อันนี้ละเราถ่ายให้ท่านผู้ชมได้เห็นนี่แหละครับ เป็นบ้านไม้เก่าครับ ไม้หรือวัสดุที่นำมาใช้นี่ก็ เป็นไม้เก่าเนาะครับเนาะ น่าอยู่กะทัดรัดครับ เป็นบ้านทรงจั่ว นะ มีระเบียงครับ เนี่ย มีห้องนอน2ห้องเนาะครับเนาะบ้านหลังนี้ เป็นบ้านทรงเตี้ย ยก สูงจากพื้นนี่ประมาณสัก 70-80 เซนนี่แหละ ครับนี่ถ่ายรอบๆตัวบ้านให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งนะครับ สวยงามเพิ่นก็ลงสี ลงแล็กให้เรียบร้อยแล้วครับ อันนี้ด้านหน้าครับด้านหน้าของตัวบ้านเนาะเป็นระเบียงครับ บ้านหลังนี้ก็คิดว่า สิตอบโจทย์ ท่านผู้ชมหลายๆท่านเนาะครับ เพราะว่ามันบ่สูงนะ บันได3ขั้นครับ บ้านหลังนี้ ขึ้นลงง่าย เหมาะสำหรับผู้สูงวัย สิบ่ปวดแข้งปวดขาเนาะครับ บ่สูง หรือทุกวัยนั่นล่ะ ที่มักบ้านทรงเตี้ย นี่ล่ะครับ บ้านหลังนี้บันได3ขั้นครับ บันไดก็กว้างหนาขึ้นลงง่าย ครับขึ้น3ขั้นก็ฮอด บนบ้านแล้วอันนี้ระเบียงครับที่ถ่ายให้ท่านผู้ชมได้เห็นนี่ระเบียงนี่สิมีขนาด 3.5 คูณ 7 เมตรครับ ฝ้าที่มองเห็นนี่ก็คือฝ้าไม้เนาะ บ้านหลังนี้ทำด้วยฝ้าไม้ นี่ล่ะ แป้นเป็นแป้นไม้เก่าครับแป้นปูพื้นนะ แป้นที่มันอยู่โตแล้วเนาะแนบ สนิทชิดกัน บ่มีปล่องให้เห็น อันนี้เป็น ห้องนอนห้องที่1เนาะครับเนาะสิพาท่านผู้ชมเข้าไปเบิ่งห้องนอนเนาะ ประตูเป็นแบบบานเลื่อนครับ ห้องนอนก็กว้างขวางโอโถงนะครับ ขนาด 3x3.5 เนาะ ไฟเพิ่นก็ต่อเรียบร้อยแล้วเนาะ หน้าต่าง มีช่องระบายลมหน้าต่าง รอบด้านครับ ผนัง แป้นแอ้มนี่ก็เป็นแป้นไม้เนาะ ครับ พื้นก็ ดีเป็นไม้ที่อยู่โตแล้วนะครับ เป็นไม้เก่าเนาะ ครับน่าอยู่ ถือว่ากว้างขวางนะครับห้องนอน 3x3.5 นี่ ขนาดตัวบ้านนะครับ 6.5 คูณ 7 คูณ 7 เมตรเนาะราคาอยู่ที่ 450,000 บาทนะครับบ้านหลังนี้ ก็ถือว่า ราคาก็ ตามกำลังทรัพย์ของท่านผู้ชมเนาะ ถ้าสนใจก็ติดต่อ กับเจ้าของร้านเพิ่นได้โดยตรงนะครับ ระเบียงด้านนอก นี่มาเบิ่ง ห้องนอนห้องที่2นะครับ ประตูก็เหมือนกันกับห้องที่1เนาะเป็นบานเลื่อน เป็นเลื่อนนะครับในห้องนอนก็ตกแต่งเหมือนกันเนาะขนาดเท่ากันคือ 3x3.5 เมตรครับ ห้องนอนก็ ยังบ่ทันได้บุผนังนะครับ เฮ็ดให้เห็น ไม้นะ โชว์ไม้ แป้นแอ้มก็สวยงามครับ หน้าต่างที่ระบายลมก็ มีทุกจุดนะครับ ห้องก็กว้างขวางเนาะ ห้องนอนมี2ห้องบ้านหลังนี้ แต่ว่าบ่มีห้องน้ำนะครับบ้านหลังนี้ อันนี้ระเบียงรอบนอกเนาะสำหรับนั่ง รับลมชมวิวชมบรรยากาศรอบๆบ้าน สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็คิดว่าคงจะตอบโจทย์ท่านผู้ชมหลายๆท่านเนาะครับโดยเฉพาะผู้สูงวัยของเฮาเนาะ กับผู้ที่ชอบ บ้านทรงเตี้ยนะครับ ก็นำไปพิจารณาเนาะถ้าเฮาอยากได้ก็สามารถติดต่อกับเจ้าของร้านเพิ่นได้โดยตรงนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามและให้กำลังใจด้วยดีเสมอมานะครับ กราบขอบพระคุณมาณโอกาสนี้นะครับ สวัสดีครับ